นี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าอาหารที่หวานแต่ว่าไม่มีแคลอรี่นะครับหรือว่าพวกเครื่องดื่ม zero calorie ทั้งหลายนะครับทำไมถึงทำให้อ้วนได้ ถ้าคิดดูตามตรรกะง่ายๆนะครับตรรกะทั่วๆไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับไม่มีแคลอรี่เข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะเอาแคลอรี่ที่ไหนมาสะสมและทำให้เกิดความอ้วนขึ้นได้ แต่จากการที่ศึกษาในชีวิตจริงเนี่ยนะครับในทั้งในสัตว์ทดลองและในมนุษย์เนี่ยเพราะว่าคนที่ดื่มอาหารที่มี ความหวานนะครับแต่ว่าเป็น zero calorie หรือแคลอรี่เป็นศูนย์เนี่ยเป็นประจำประจำเนี่ยก็สามารถทำให้อ้วนได้อยู่ดี สำหรับคำอธิบายนะครับก็เพราะว่าร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับของคนเราหรือของสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยมันมีความซับซ้อนสูง แล้วมันก็ตอบสนองหรือมีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ถ้านับตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้นะครับเป็นหลักแสนแสนปีนะครับหรือตั้งแต่ก่อนมีมนุษย์เนี่ยนะครับปกติในธรรมชาติรสชาติหวานเนี่ยจะมาคู่กับแคลอรี่หมายความว่าถ้ามนุษย์กินสิ่งที่หวานเข้าไปนะครับมันจะได้แคลอรี่เข้าไปในร่างกายด้วยมีน้อยมากๆนะครับที่ความหวานเนี่ยจะไม่คู่กับแคลอรี่ ดังนั้นสมองของมนุษย์นะครับรวมถึงของสัตว์อื่นด้วยเนี่ยมันจะวิวัฒนาการมาให้รับรู้ว่าถ้ามีความหวานเข้าไปร่างกายจะได้แคลอรี่แต่เมื่อสมองต้องมาเจอกับความหวานที่ไม่มีแคลอรี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยบ่อยครั้งเข้านะครับคือเจอกันบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยสมองก็เกิดการเรียนรู้นะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วความหวานแคลอรี่ไม่ได้มาคู่กันเสมอไป มันก็เลยมีการปรับตัวนะครับทำให้หรือว่าสมองก็สั่งให้ร่างกายของเราเนี่ยกินเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือว่าคนที่กินความหวานที่ไม่มีแคลอรี่เป็นประจำเนี่ยเมื่อดูในภาพรวมมีแนวโน้มที่จะกินอาหารมากกว่าคนทั่วไปแล้วปริมาณแคลอรี่รวมโดยรวมเนี่ยก็จะสูงขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วไม่เพียงเท่านี้นะครับการตอบสนองต่อ ของร่างกายต่อน้ำตาลเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับมีการทดลองที่นำคนหรือสัตว์นะครับที่กินน้ำเทียมน้ำตาลเทียมบ่อยๆนะครับคนที่ไม่ค่อยได้กินพวกน้ำตาลเทียมมากินอาหารที่มีความหวานเท่ากันปรากฏว่าเมื่อไปดูการตอบสนองเนี่ยเพราะว่าคนที่กินน้ำตาลเทียมบ่อยๆเนี่ย เมื่อกินน้ำตาลจริงๆเข้าไปเนี่ยร่างกายเขาเนี่ยเหมือนกับจะมีน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงกว่าคนที่ไม่ค่อยกินพวกน้ำตาลเทียมถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือเหมือนกับร่างกายพยายามเก็บทุกเม็ดนะครับก็คือร่างกายมันเรียนรู้ว่าถ้ามีความหวานเข้ามาพยายามจะดึงน้ำตาลเนี่ยเข้ามาให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็คือว่าถ้าเราต้องการลดความอ้วนนะครับการลดน้ำตาลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับสิ่งที่เราต้องลดด้วยก็คือการลดความหวานฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะนึกสงสัยนะครับเอ๊ะอย่างนี้ชีวิตมันจะขาดความหวานหรือเปล่านะครับความความรื่นรมในชีวิตหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะครับเพราะว่าสมองก็จะปรับตัวเหมือนกันเหมือนการกินเผ็ดนะครับก็คือเวลาเรากินเผ็ดเนี่ยเราจะกินเผ็ดมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับหรือถ้าเราหยุดกินเผ็ดสักระยะนึงเนี่ยกินเผ็ดนิดเดียวเราจะรู้สึกเผ็ดแล้วเช่นเดียวกันก็คือถ้าเราหยุดกินหวานนะเราลดความหวานไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้สึกว่ามันหวานเท่าเดิมแม้ว่าเราจะใส่น้ำตาลเนี่ยน้อยกว่าปกติ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้